สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ชาว YouTube ทุกท่านนะครับแล้วก็ สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube อู่ช่างเทคแทรคเตอร์นะครับ อยู่กับผมเช่นเคยนะครับเสี่ยเปาเคมีเกษตรครับ แต่วันนี้มาดูเจ้า ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ นะครับ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ Cabin ครับ นี่ใส่หนวดกุ้งไทยสิงนะพี่น้อง นี่จะกวักช้าหน่อยนะ ดี ซี หนึ่งศูนย์ห้า เอ็กซ์ Cabin ครับเกี่ยวข้าวโกโขนะพี่น้อง ช่างฟ้าจัดให้ครับ อันนี้มาเกี่ยวนาแม่นะ เสียน็อตครับนครเขาโคกครับนี่ <laughs> นี่ได้ยินข่าวว่าเสียหมูมาถ่ายแล้วนะครับนี่ อันนี้มาโยเลย อันนี้ นี่มาเกี่ยวนา ของแม่นะครับก็มาลงสองคันครับ เอา ยักษ์เขียวคันหนึ่งแล้วก็ ร้อยห้าเอ็กคันหนึ่งนะครับ โอ้แดดร้อนครับพี่น้อง นี่เด็กเก็บข้าวข้างกันนาครับ เบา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 โอ้
เออ ได้ถ่ายไหม
ข้าวถือว่าดีนะพี่น้องปีนี้ ก็บิ่ง นี้ บิ่งนี้เอาไปขายนะครับแล้วก็บิ่งโน้นก็ เอาไว้ทำพันธุ์นะครับ เก็บไว้ทำพันธุ์ เอาคันโน้นเลยไว้ทำพันธุ์เดี๋ยวเอา คูต้าเกี่ยวเอาไปขายนะพี่น้องนะ เย้เดินไปบอกเดินไปบอกพี่พี่ไปว่าพอเกี่ยวบิ่งโน้นเสร็จเอาไปเทเลย เอาไว้ทำพันธุ์อีก
เดี๋ยวนานะเสร็จเอาไปเทเลย
อืมไอ้นี่เอาไว้ให้คูต้าเกี่ยวเอาไปขาย นี่ให้ช่างฟ้ากระปองขันมาขับนะครับ เพราะว่า งานซ่อมก็ ช่างเทคอยู่ที่อู่นะครับ ช่างเทคทำอยู่ที่อู่นะครับวันนี้มี รถลูกค้ามาจากขอนแก่นนะครับเอามาให้ทำที่อู่เลย ไปแล้วพี่น้อง โอ้ดันอย่างเดียวครับ ไปจะเดินตามนี่ โอ้ดูเสียงข้าวครับ แม่ไหลดีจัง เสียงข้าวออกดีมากเลยนะพี่น้อง ดี สี่ร้อยห้า เอ็กซ์ นี่เจอข้าว นาดินทรายนี่หวานปากครับ ถ้าไปเจอนาดินเหนียวนี่อู้ แทบร้องไห้นะ ข้าวยาวนะพี่น้อง นี่ก็ข้าวก็ถือว่า สูงใช้ได้นะครับนี่ ก็สวยงามครับ ดี สี่ร้อยห้า เอ็กซ์ นะพี่น้องนะ ตอนนี้นี่ ตอนเปิดที่แรกนี่ราคาข้าว เก้าบาทนะพี่น้องแล้วก็ลงมาแปดบาท แปดสิบแปดบาทห้าสิบ แล้วก็แปดบาทนะครับ แต่วันนี้นะครับเจ็ดบาทแล้วนะลงเรื่อยๆนะพี่น้องนะ แม่อยากให้ราคาข้าวขึ้นนี่ก็ ต้องสวดมนต์แล้วล่ะนะครับ ชาวนานี่ลำบากนะครับทำนาเอง แต่ว่าไปขายข้าวนี่ ไม่ได้ตั้งราคาเองนะพี่น้องนะ ตอนนี้นี่ใส่สายพานต้อง ยังไม่เร็วสุดนะครับ เพราะว่าถ้าใส่ ตัวเร็วนี่กวักข้าวนะครับ มันจะกวักแรงนะครับ ไปแล้วพี่น้องแม่สายดันครับ สเต็ปจวดอู่ช่างเทคนะพี่น้องนะ โอ้ เออนาปีก็ถือว่าเป็น ช่วงกอบโกยนะพี่น้องนะ ก็รถใครทำไร่ได้ก็คนนั้นก็ได้นะครับ คนไหนไล่คิวทันก็ได้นะพี่น้องนะ ถ้าคันไหนนี่ ซ่อมอยู่หน้างานนี่ก็ ลำบากหน่อยนะครับ เพราะว่ารถเกี่ยวนี่ถ้าจะเล่นนี่ มันคือการลงทุนนะพี่น้องนะ ลงทุนก็คือลงทุนทีเดียวนะครับ ก่อนลงงานนะ เพราะว่า พอถึงหน้างานจริงๆนี่ เจ้าของนาไม่ได้รอเรานะครับ เขาทันคันไหนเขาเอาคันนั้นนะ เราเกี่ยวไม่ทันเขาก็ไปเอาเจ้าอื่นนะครับ ก็คือต้องเช็ครถกันให้พร้อมนะพี่น้องนะ ตัว <laughs> ได้ไหม เอาผมว่าไม่ได้เอา เสร็จเรียบร้อยครับ หลุดครับ หน้ามันหนึ่ง <laughs> บ้านนะ เออเธอน่าจับกันนอร์มัน ยับเอ้ยยังฟ้า โชเฟอร์ลงไปไล่หนูนะพี่น้อง อยู่คนเดียวครับไล่ไม่ได้ครับ หลุดไปแล้วครับ นี่ ทรงสวยนะพี่น้องนะ คันนี้นี่ยกฝาตัดฟันเกียวดันทศเตอร์นะครับ เป็นรถของอู่นะครับ เป็นรถของอู่ช่างเทคนะพี่น้องนะ นี่คันนี้เรือบิ้งสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ช่างฟ้าเกี่ยวนะครับเดี๋ยวเราจะย้ายยักษ์เขียวไป ไปเก็บก่อนเลยนะครับ ก็ชาวนาก็ ลำบากนะพี่น้องนะ ดูครับนี่ เกี่ยวข้าวจนหน้าดำครับ <laughs>
จะร้ายเรา
อันนั้นเสร็จแล้วครับเราขึ้นเทรลเลอร์เลย เอาข้าวพันไปเทนะพี่น้อง เดี๋ยวเรามาดูช่างฟ้าอีกสักพักนะครับ ไม่จำเอ้ยหนุ่ม ฮะ
จะใส่น้ำมัน
เอาใส่น้ำมัน
ทรงผมไม่ทำได้แต่ใดมา แค่ตัดไว้ผม
ลุงพล
อยากชอบเลย
เอฟ ซี ลุงพล
แล้วก็วีจุด วีเจ น่าคุย
อ๋อโยจินิกาไปก่อนหรอ เกลโยจินิกาไป ขอบคุณทุกการติดตามรับชมครับฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะพี่น้อง คลิปนี้ลากันแล้วครับเจอกันคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าขอบคุณครับสวัสดีครับ